Ib nyuag pliag mas peb yuav tej caj qaj lawm na hos. เอาเลย เอาเลย สองแพ้ จัดเต็ม สุดยอดมาก บ้านใหม่เจริญสุข โอ้ย Khunsathan แสนสุข แข่ง จับตัวแทน แข่ง
อันดับ 3 ได้แก่ เดี๋ยว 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 ขอซาวจะได้รางวัลครับ แหม ก็จัดแดนอีก แม่บ้านก็ติดลมเลย ทีมที่จะได้อันดับ 3 ได้แก่ทีมบ้าน
แม่บ้าน แม่บ้านแสนสุขค่ะ
แม่บ้านบ้านแสนสุขนะครับ ได้อันดับ 3 นะครับ ปีนี้ 2 นะ ทีมอันดับ 2 ได้แก่ทีมบ้าน
แม่บ้าน อันดับ 2 ได้แก่แม่บ้าน แม่บ้าน Khunsathan ค่ะ
โอ้ แม่บ้านบ้าน Khunsathan ได้อันดับ 2 Nam txiv teb na, huv peb lub no mas kuv yog thib ib, yogทีม
ทีมแม่บ้าน Mej puas xav paub? ทีมอันดับ 1 ชนะเลิศ ได้แก่ ทีมแม่บ้านใหม่เจริญสุขค่ะ
แม่บ้านใหม่เจริญสุขนะครับ ชมหลวงได้ที่อีนะ แต่แม่บ้านบ้านห้วยขานนะ yog laib thib plaub os. เชิญสปอนเซอร์ใหญ่นะ Los txug hab naib hab, los txug mej na, mej los มอบรางวัล na, hab xeb รางวัลที่ 1 yog ib meem na, รางวัลที่ 2 yog 4 txheeb, 4 txheeb, รางวัลที่ 3 yog 4 txheeb. รางวัลที่ 4 yog 2 txheeb nkaus.